เสี่ยยะจัดให้ครับผมไททันซิ่ง เบิ้ลตัดสับระเบิด งวดผ่อน หกพัน บาทตลอดสัญญาครับผมสวัสดีครับเสี่ยยะบ้านท่าครับผม พบกับเสี่ยยะทันทีลูกค้าต้องได้รถดี รถสวยไปวิ่งทำมาหากินขนเงินขนทองครับ มาครับมิตซูบิชิไททันแคปเข้าใหม่ มาพร้อมกับแมททีนะครับรอรอฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรใบเดียว งวดผ่อน หกพัน บาท พวงมาลัยนาดี้เลขไมล์แสนสี่กล่องหนึ่งกล่องนะครับผมอ่า เครื่องซิ่งซิ่งเดี๋ยวจะเบิ้ลให้ดู ได้ละ มาฟังเสียงของ ฟังเสียงท่อ อ่า โอ้โห แตะนิดเดียว ฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรใบเดียวออกรถจบศูนย์บาทนะครับ ซื้อได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายรับเหมาทำไร่ทำนานะครับทำสวนพ่อบ้านแม่บ้านรปภกรีดยงกรีดยางขับวินขับแกร็บขับไรเดอร์ขับไลน์แมนมาหาเสี่ยยะ เดี๋ยวเสี่ยยะรับจบศูนย์บาทให้ครับผม ดูห้องเครื่องเลย มา เครื่องซิงซิงนะครับกองเห็ดกองเปลือยนะครับเลกูเรตนะครับอ่า สวยๆท่ออินตรงอินเตอร์นะครับผมฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรใบเดียวกับมิตซูบิชิไททันนะครับ สองจุดห้า ปี สองพันสิบสาม นะครับ ราคาขาย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เอฟ ซี ดูเสี่ยยะอยู่แคปหน้าจอมาเอาส่วนลดไป สองหมื่น บาท งวดผ่อน หกพัน บาทตลอดสัญญานะครับ เอฟ ซี เสี่ยยะขอหัวใจคนละหนึ่งดวง แล้วคอมเมนต์บอกว่าที บอกทีชอบหรือเปล่า แจ๋วหรือเปล่า คลิปหน้าอยากดูอะไรคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลย เดี๋ยวเสี่ยยะหามาให้ชมครับผม แจ๋ว